สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับเราอู่ต่อรถยกช่างรุ่งชัยภูมิอู่ต่อรถยกเมืองชัยภูมิวันนี้จะให้มาดูเป็นล้อเสริมนะครับเป็นล้อ dolly ที่ลูกค้าสั่งนะครับสั่งไปติดตั้งกับรถยกเพื่อนะครับรถยกเนี่ยประสิทธิภาพมันจะน้อยกว่ารถสไลด์เนื่องจาก บางคันรถที่จะล้อเสียบางคันล้อที่จะสี่ล้อไปไม่ได้เลยต้องพึ่งล้อ dolly หรือล้อเสริมนี่ครับที่รถยกก็เรียกกันว่าล้อเสริมนะครับจะมีอุปกรณ์ก็ มีที่รองล้อนะครับคู่หนึ่งที่เสริมรองล้อนะฮะแล้วก็เหล็กงัด นะครับหนึ่งตัวนะครับที่รองล้อสำหรับล้อเสริมไปประกอบหน้างานนะครับแล้วก็ไปขึ้นกับรถนะแล้วก็ล้อ dolly นะครับ ของเราเนี่ยก็จะเป็นดุม นะครับเป็นดุมที่เป็นดุมตลาด นะครับมาให้ดูดุมใกล้ๆครับเป็นดุมตลาดนะฮะเป็นดุมที่สามารถลูกปืนแตกลูกปืนอะไรนี่สามารถ ซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับจะไม่ใช่ดุมประกอบ นะครับแล้วก็ล้อยางนะฮะยางใหม่กระทะใหม่นะครับอุปกรณ์นี่ใหม่ทุกชิ้นนะครับมาดูฝั่งนี้นะครับ น็อตไม่ว่าจะเป็นน็อตไม่ว่าจะเป็นดุมครอบนะครับกระทะนะครับจัดสีให้ลูกค้าแบบสวยงามนะฮะไม่ว่าจะเป็น ยางก็สามารถซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับมาดูฝั่งนี้ครับกลไกของมัน นะครับดูกลไกของมัน นะครับคือเราก็นำอุปกรณ์ชิ้นมาประกอบอยากได้ระดับรูที่เป็นรูแคบรูกว้างก็เลือกเอาฮะ เลือกเอาแล้วก็เวลางั้นเราก็ใช้เหล็กงัดเสียบเข้าไปที่รูนี้ฮะเหล็กงัดเสร็จงัดเลยครับ ครับแล้วก็ล็อก นะครับล็อก นะฮะ การใช้งานง่ายก็ระยะก็ไม่ใหญ่ไม่กว้างมากเกินไปนะครับ ปลดล็อกแล้วก็วางลงครับผม นะ แค่นี้ครับง่ายๆล้อเสริมจริงๆแล้วหลายๆคลิปเนี่ยผมทดสอบให้ดูแล้วหลายๆคลิปก็เข้าไปดูตามที่ผมรีวิวไปแล้วว่าเป็นล้อเสริมเป็นยังไงวันนี้ก็จะมานะครับ เป็นอีกชุดหนึ่งที่จะต้องส่งลูกค้านะครับที่ ราชบุรีนะครับก็ล้อเสริมสวยๆอยากได้ล้อเสริมอยากได้อุปกรณ์ชิ้นไหนนะครับสอบถามมาได้นะครับอู่ต่อรถยกช่างรุ่งชัยภูมิไม่ได้ต่อแค่รถยกนะครับมีอุปกรณ์หลากหลายที่เป็นเกี่ยวกับรถยกให้ลูกค้า ได้พิจารณาว่าจะ ต่อรถยกกับเรานะครับมีอุปกรณ์สำรองตลอด อายุการใช้งานของลูกค้าแน่นอนนะครับสวัสดีครับติดตามฝากติดตามด้วยนะครับ